เอาครับเพื่อนๆครับ เห็นนี่เด็กกันไหมครับเด็กส่งส่งมือยกมือหน่อย พาเด็กๆมาเดินเที่ยวครับ นี่แต่ นี่ฮะไฮไลท์ครับไฮไลท์ครับให้ดูครับ ให้ดูครับเพื่อนๆ
หน่อยใจร้ายจัง
เห็ดโคนครับ โอ้โหขึ้นมาได้ไงเนี่ย
นั่นไง ว้าวลุงตาเพชร
เยอะแยะเลยครับ
นู่น ตรงอยู่กันก้อนหิน
อยู่ข้างในนู่นนะครับนั่นนะ นู่นนะครับ เอาแล้วครับ
ไหนอะ ไหนอะลุงตาม
นี่ คนนี้ยังหาอยู่คนนี้ยังหาอยู่ไหนใครมีเสียมใครมีเสียมเสียมอยู่ที่ใครครับ เสียมอยู่ที่ตีมตีมมามาแซะเร็วมา
ดอกไม้เนี่ย
ไอติมไม่แพ้
เด็ก
ไอติมไม่ขอหน่อย
เต็ม เต็มค่ะ
นี่ฮะดอกนี้ยังขึ้นอยู่ข้างนอกเลยครับ
อืม ดูติมมัน
เลย
มา
แย่งอ่ะ
มาให้ให้ลุงตั้มแซะมา ติมแซะได้ไหม
แกะได้ไหม
อ้าว
เธอดึงกันไหมดึงเธอยายดึงดึงด้วยต้องต้องพูดจะ จะ
อ้าวใครเป็นคนไปเก็บ
หนูหนู
อ้าวอลินไปเก็บก่อน
อาลินคือไปก่อน
นี่ มุดระวังด้วยระวังด้วยนะ
โอ้
ระวังมานะมา เดี๋ยวลุงตั้มจะแหกตรงนี้ให้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอแหวกก่อนนะ
ตรงนู้นด้วย
เออระวัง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 ลวดหนามข้างบนหัวเนี่ย
เข็มมาเข็มออกอย่ามายุ่ง
เห็นระวังน้ำข้างบนหัว
โอ้ย
กิน
ออกมาหลายวันแล้วเพื่อนๆผมว่ามันดินแห้งๆฝนไม่ตก
ลุงตา ลุงตามรู้ให้ลุงตั้มถ่าย
นี่ ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อน ลุงตั้มถ่ายก่อน
เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเพื่อนๆ
ไม่ต้องพี่เก็บด้วยพี่เก็บด้วย
อ่ะพูด
ก็ก็เหมือนกันไอ้ลิงก็เหมือนกันโอ้ย
พี่เก่งด้วย
และนะครับเพื่อนๆเหี่ยวเลยอ้าว
เออ ถีบทำไม ให้ถีบปะ
อ้าวอ้าวให้อลินถือไป
เอาลบหัว
โหเอ้ยเด็กพวกนี้นี่มันยุ่ง
แมว
โอ้ย
ไอ้มา
คิดว่ามันจะเหี่ยวแล้ว จะโรยแล้วครับ หลายวันนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย ฝนไม่มี พาเด็กมาเดินเล่นครับแต่มาเจอครับ โอ้โห
เอากระป๋อง
ดูผลงานครับเพื่อนๆโอ้โหดอกตุมๆครับ ดอกโรยๆบานเหมือนจะโรยแล้วครับ ได้มานิดนึงครับ กะจะไปเดิน เล่น ได้เห็ดโคนซะงั้น